สวัสดีค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเวลาเราเห็นต้นไม้ใหญ่ ๆ ยืนต้นเดียวเนี่ย ถึงจะดูแบบสง่างามมากนะคะ แต่ก็แอบรู้สึกว่า เอ๊ะ มันอาจจะดูเปราะบางกว่าต้นไม้ที่เขาขึ้นอยู่รวมๆกันเป็นป่าทึบ เหมือนกับว่าการอยู่รวมกันมันมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่นะคะ เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็มาจากรุกขธรรมชาดกค่ะ เป็นเรื่องเล่าสมัยพุทธกาลเลยนะคะ ที่ให้ข้อคิดดีมากๆ เรื่องความสามัคคี การพึ่งพากัน ซึ่งเรื่องนี้พระพุทธเจ้าทรงเล่าด้วยพระองค์เองเลยนะคะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะมาสกัดแก่นคิดสำคัญจากเรื่องราวนี้กันค่ะ มาดูกันว่าบทเรียนจากนิทานชาดกเรื่องนี้เกี่ยวกับการร่วมมือร่วมใจ แล้วก็ ผลของการแยกตัวอยู่โดดเดี่ยวเนี่ยมันนี้ให้แง่คิดอะไรที่น่าสนใจกับเราในยุคนี้ได้บ้าง ที่มาของเรื่องนี้ก็น่าสนใจนะคะ คือเกิดขึ้นตอนที่พระพุทธเจ้าท่านทรงเห็น พระญาติฝ่ายพระบิดากับฝ่ายพระมารดากำลังทะเลาะกัน
อ๋อครับ ทะเลาะกันเรื่องน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทะเลาะกันหนักเลย เรื่องจะแบ่งน้ำในแม่น้ำโรหินีกันยังไง พระองค์ก็เลยทรงใช้ชาดกเรื่องนี้เป็นเหมือนกุศโลบายสอนใจนะคะ เพื่อคลี่คลายความขัดแย้ง
ครับผม เรื่องนี้ย้อนไปในอดีตชาติเลยนะครับ ตอนนั้นพระโพธิสัตว์ ท่านเกิดเป็นรุกขเทวดา ก็คือเป็นเทพรักษ์ที่ดูแลต้นไม้อยู่ในป่าหิมพานต์นะครับ ตอนนั้นเหมือนกับว่าท้าวเวสสุวรรณท่านกำลังจะเปลี่ยนวาระพอดี ก็เลยต้องมีการจัดสรรพื้นที่ให้เทวดากันใหม่ พวกเหล่าเทวดาก็เลยต้องหาต้นไม้เป็นที่อยู่เป็นวิมาน พระโพธิสัตว์ซึ่งตอนนั้นท่านเป็นเหมือนหัวหน้าเทวดานะครับ ท่านก็เลยแนะนำว่าให้ไปเลือกต้นไม้ที่ขึ้นรวมๆกันเป็นกลุ่ม เป็นหมู่เหล่าในป่า อย่าไปเลือกต้นไม้ใหญ่ ๆ ที่อยู่โดดเดี่ยวบนเนินสูง ถึงแม้มันจะดูใหญ่โต ดูแบบโอ้โห อลังการก็ตาม
ฟังดูก็เป็นคำแนะนำที่ สมเหตุสมผลมากเลยนะคะ แต่ก็น่าคิดว่าทำไมถึงยังมีเทวดาอีกกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยล่ะคะ
นั่นสิครับ คือมันก็สะท้อนมุมมองที่ต่างกันไปนะครับ กลุ่มที่ไม่เชื่อพระโพธิสัตว์เนี่ย เขาก็มองว่าการอยู่รวมกันในป่าลึกน่ะ มันอาจจะปลอดภัยก็จริง แต่ว่ามันก็เหมือนกับอยู่อย่างไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ พวกเขาก็เลยคิดไปอีกแบบ คิดว่าไปอยู่กามต้นไม้ใหญ่ ๆ ที่อยู่ใกล้ๆเมืองมนุษย์ดีกว่าไหม น่าจะแบบได้รับความสนใจเยอะกว่า ได้เครื่องเซ่นสรวงบูชา ได้ลาภยศอะไรแบบนั้นมากกว่า
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจเลย คือมองเรื่องผลประโยชน์ส่วนตน หรือความเด่นดังมากกว่าความมั่นคงของส่วนรวม
ประมาณนั้นเลยครับ เขาก็เลยเลือกไปอยู่ตามต้นไม้ใหญ่ ๆ ที่มันตั้งโดดเดี่ยวๆ เพราะให้น้ำหนักกับเรื่องพวกนั้นมากกว่า
แล้วการตัดสินใจที่ต่างกันนี้มันนำไปสู่อะไรต่อคะ
จุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงครับ พอถึงช่วงหนึ่งก็เกิดพายุใหญ่เลยครับ พัดแรงมาก ปรากฏว่าไอ้ต้นไม้ใหญ่ ๆ ที่เทวดากลุ่มนั้นเลือกไว้นะครับ ที่มันอยู่โดดเดี่ยวๆ ถึงจะดูแข็งแรงนะ แต่มันต้านลมพายุไม่ไหว คือมันไม่มีหมู่ไม้ข้างๆ คอยช่วยพยุงอะครับ สุดท้ายก็เลยโดนพายุโค่นล้มระเนระนาดไปหมดเลย
โอ้โห
เทวดากลุ่มที่เชื่อฟังพระโพธิสัตว์อาศัยอยู่เนี่ย ต้นไม้ต่างๆ มันค้ำจุนกันและกันไงครับ ช่วยกันต้านแรงลมเอาไว้ได้อย่างมั่นคงเลย ลมพายุทำได้แค่พัดผ่านยอดไม้ไปเท่านั้นเอง ไม่สามารถทำอันตรายต้นไม้ในป่าได้เลยครับ
โห ผลลัพธ์นี่มันชัดเจนมากๆเลยนะคะเนี่ย กลุ่มที่เลือกความโดดเด่น แต่ว่าอยู่โดดเดี่ยวก็ต้องเจอกับความลำบากไป
ถูกต้องครับ เทวดากลุ่มนั้นก็กลายเป็นเทวดาเร่ร่อนเลย ไม่มีที่อยู่ เพราะวิมานโดนทำลายไปแล้ว สุดท้ายก็ต้องพาลูกหลานกลับไปขอความช่วยเหลือจากหมู่เทวดาในป่ารัง ที่มีพระโพธิสัตว์เป็นผู้นำนั่นแหละครับ
แล้วพระโพธิสัตว์ท่านว่ายังไงบ้างคะ
ท่านก็ให้ที่พึ่งพิงนะครับ แต่ก็ไม่ลืมที่จะให้ข้อคิดสำคัญด้วย ผ่านคาถาที่เป็นเหมือนหัวใจของเรื่องนี้เลย
คาถานั้นว่าไว้อย่างไรคะ น่าสนใจจัง
ครับ ท่านกล่าวว่าหมู่ญาติยิ่งมีมากได้ยิ่งดี แม้ถึงไม้เกิดในป่าเป็นหมวดหมู่ได้เป็นดี เพราะต้นไม้ที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยว แม้จะใหญ่โตเป็นเจ้าป่า ย่อมถูกลมแรงโค่นได้ คือความหมายลึกๆก็คือว่า พลังที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้มาจากขนาด หรือความยิ่งใหญ่ของคนคนเดียว หรือต้นไม้ต้นเดียว แต่มันมาจากการรวมกลุ่ม การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน การอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะนี่แหละครับ ที่นำมาซึ่งความเข้มแข็ง ไม่ใช่แค่ความแข็งแกร่งทางกายภาพนะ แต่รวมถึงการสนับสนุนทางสังคม ทางจิตใจที่ช่วยให้เราผ่านวิกฤตไปได้ ในทางกลับกัน การอยู่คนเดียวโดดเดี่ยว ถึงจะดูเด่นดูยิ่งใหญ่ยังไง มันก็มีความเปราะบางอยู่ อาจจะล่มสลายได้ง่าย ๆ เลย เมื่อเจอความท้าทาย เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ไม่มีเพื่อนคอยค้ำจุนนั่นเองครับ
อือหือเป็นการสรุปที่เห็นภาพชัดเจนมากๆเลยค่ะ พลังของการเกื้อกูลกันในหมู่คณะนี่แหละ คือหัวใจสำคัญที่ทำให้รอดพ้นจากภัยพิบัติได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ความสามารถหรือขนาดของแต่ละคน แต่คือการอยู่รวมกัน
ใช่เลยครับ และพอเรามองย้อนกลับไปที่จุดประสงค์แรก ที่พระพุทธเจ้าท่านเล่าเรื่องนี้ ก็เพื่อจะเตือนสติพระญาติที่กำลังทะเลาะกันอยู่นั่นแหละครับ ว่าการแตกแยกกันเนี่ยมีแต่จะนำไปสู่ความอ่อนแอ ความเสียหายนะ การร่วมมือกัน ความสามัคคีต่างหาก คือหนทางสู่ความมั่นคง ความเจริญที่แท้จริง
เป็นบทเรียนที่ยังคงใช้ได้ดีเสมอเลยนะคะ ไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหน สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนคิดตามกันดูนะคะว่า ในโลกปัจจุบันของเราที่บางครั้งก็เน้นเรื่องความเป็นปัจเจก ความสำเร็จส่วนตัว หรือแม้กระทั่งการแข่งขันกันค่อนข้างสูงเนี่ย เรื่องราวของต้นไม้ในป่ารังที่ต่างค้ำจุนกันที่เราคุยกันวันนี้ มันอาจจะท้าทายหรือให้มุมมองใหม่ๆ กับวิธีที่เรามองการสร้างทีม การสร้างองค์กร หรือแม้กระทั่งการอยู่ร่วมกันในสังคมของเราได้ยังไงบ้าง ก็น่าเก็บไปขบคิดกันต่อดูนะคะ